ปฏิบัติการทางการเมืองของคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นโดยอุบัติเหตุพอปฏิบัติการปี 69 แบบแผนเดิมก็มาอีกแล้วในพล็อตนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีการโยนลูกแล้วก็รับลูกกัน คือคุณชูวิทย์เนี่ยต้องดูยาว แล้วก็ปฏิบัติการทางการเมืองของคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นโดยอุบัติเหตุหรือว่าเกิดขึ้นจากอารมณ์ แต่ผมคิดว่าการปฏิบัติการทางการเมืองทุกอย่างของคุณชูวิทย์เนี่ยมีการวางแผนไว้อย่างชัดเจนว่าจะทำอะไร พาย้อนกลับไปดูปี
ครับ
66 ในปี 66 นั้นเนี่ยถ้าเราจำกันได้ช่วงแรกเนี่ยกระแสของพรรคเพื่อไทยมาแรงมากเกือบจะเป็นแลนด์สไลด์ ในตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณชูวิทย์ทำก็คือดึงกระแสของพรรคเพื่อไทยลงมาโดยการไปวิพากษ์วิจารณ์คุณเศรษฐา
ใช่
อย่างค่อนข้างจะรุนแรง ในขณะเดียวกัน ในช่วงนั้นเนี่ยพรรคปีกอนุรักษ์นิยมที่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่คาดหวังว่าจะแข่งขันได้ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดต คุณชูวิทย์ไม่แตะพรรคนี้แม้แต่นิดเดียวนะ ส่วนพรรคภูมิใจไทย ก็โดนคุณชูวิทย์แตะในขณะนั้นเพียงแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยในขณะนั้นเนี่ยเขาไม่มีกระแสอะไรเลยนะ 2-3% เพราะการไปแตะ คุณอนุทินไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแทบจะไม่มีผล อะไร ที่จะกระทบกับพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าสิ่งที่เขาได้มาของภูมิใจไทยคือได้มาจากเขตจากการจัดการการเลือกตั้งอะไรต่างๆของเขาไป แต่ทีนี้เนี่ยพอไปแตะพรรคภูมิใจไทยด้วยเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้แตะพรรคเดียวนะก็แตะสองพรรคนะให้ดู เนียนๆว่าเป็นการทำแบบไม่ เลือกข้าง ในขณะเดียวกันก็ไปสนับสนุนพรรคก้าวไกลในขณะนั้น ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย ทุกคนก็ไม่ได้เฉลียวใจนะผมเองก็ไม่ได้เฉลียวใจหรอกแต่พอมามองย้อนหลังแล้วก็เชื่อมโยงกับครั้งนี้เนี่ยมันเห็นแบบแผนบางอย่างนะ แบบแผนก็คือว่าเขาพยายามดึงพรรคที่มีคะแนนสูงซึ่งเป็นพรรคที่อาจจะมีทัศนะที่ตรงกันข้ามกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมจารีตเนี่ยลงมา และในขณะเดียวกันเขาพยายามที่จะผลักดันพรรคที่จะพอจะแข่งขันได้กับกลุ่มอนุรักษ์นิยมจารีตเนี่ยเพื่อตัดคะแนนกันนะไอ้นั่นก็คือปฏิบัติการปี 6 พอปฏิบัติการปี 69 แบบแผนเดิมก็มาอีกแล้ว ปี 69 เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าพรรคประชาชนเนี่ยกระแสนิยมสูง
ครับ
นะแล้วก็มีทัศนะที่ตรงกันข้ามกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมจารีต เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ในปฏิบัติการทางการเมืองที่จะดึงกระแสของพรรค ประชาชนเนี่ยลงมา เพราะว่าพรรคประชาชนนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการรันกระแสไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะทะลุ200ก็เป็นไปได้ หรือ250นี่อาจจะยากทั้งหน่อยแต่ทะลุ200เนี่ยเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิบัติการเพื่อที่จะดึงกระแสแล้วก็ดึงพรรคประชาชนเนี่ยให้ มีแนวทาง หรือว่ามีภาพลักษณ์เนี่ยใกล้เคียงกับพรรคอื่นๆอย่างเช่นที่ประเด็นมีอยู่2ประเด็นที่เขาใช้ในการวิพากษ์วิจารณ์มากก็คือ1เรื่องของสีเทาใช่ไหมซึ่งตอนที่ผ่านมาก็มีอยู่2คน
ผู้สมัครของพรรคตัวเองถูกจับ
ใช่ก็เป็นเป้าให้คุณชูวิทย์ฉวยโอกาสได้ทันทีเลยนะซึ่งอันนี้เนี่ย บางทีมันถ้ามองในพล็อตนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีการโยนลูกแล้วก็รับลูกกัน อย่างชัดเจน
คือ ตอนเพื่อไทยปี 66 เนื่องจากเพื่อไทยก็ยังไม่ได้ถูกมองว่าอยู่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนื่องจากว่ายังไม่ได้เริ่มจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วถูกไหม
ใช่
ก็เห็นคุณชูวิทย์เปิดปฏิบัติการโจมตีอดีตนายกเศรษฐา
ใช่
พยายามจะดึงคะแนนแต่พอรอบนี้เนี่ยเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในเป้าว่าจะเป็นอันดับหนึ่งแบบนั้นแล้ว
ใช่
กลายเป็นพรรคประชาชน
ครับ
ที่ถูกมองว่าจะมาช่วงชิงอำนาจจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมคุณชูวิทย์ก็เลยปฏิบัติการตรงนี้
ใช่
แล้วพอผม เริ่มจากประเด็นคุณชูวิทย์เนี่ยทั้งสองท่านเห็นตรงกันไหมว่าเหมือนกับมันเป็นคือก็ไม่รู้ว่าแต่ละฝ่ายได้มีการพูดคุยกันหรือไม่นะแต่ ทุกอย่างเหมือนกับรุม ไปที่พรรคส้ม
ครับ
เพื่อจะสกัดโดยตัวแทนของความคิดอนุรักษ์นิยม
ถูกต้องก็คือหมายความว่าตอนนี้ฝั่งอนุรักษ์นิยมที่กลัวก็คือว่า กลัวว่าหนึ่งก็คือกลัวว่าพรรคประชาชนเนี่ยได้เกิน200แล้วก็ทะลุ250 สองก็คือว่ากลัวว่ายังได้เป็นลำดับหนึ่งอีกเพราะว่าถ้าหากว่า ได้เกิน200เนี่ยความชอบธรรมมันจะมาสูงแล้วก็ฝั่งอนุรักษ์นิยมก็ยากที่จะปิดกั้นไม่ให้พรรคประชาชนเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ถึงแม้จะไม่ถึง 250แต่ถ้าแบบโห200 ต้นๆเนี่ยมัน
200 เนี่ย มันก็ยากที่จะพูด
ความชอบธรรมในการจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมันสูงกว่า
เพราะว่าถ้าหากว่าพรรคประชาชนได้200เนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยก็อาจจะได้แค่100เนี่ย มันห่างกัน100เนี่ยมันยังไงมันก็ไม่มีความชอบธรรมที่จะไป
อาจารย์